ใบงอน อุ้ยเสียงเห่า แน่พี่ชา อย่าไปทำน้อง โอ้ยน้องก็อยู่ห้องน้องดีๆชาชา ออกมาลูกมาหาแม่มาหาแม่อย่าไปข่มน้องขนาดนั้นลูกใบชา โอ้ย ตายละใบหมอน มานี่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 ออกมานี่ไหมคะกันมานี่ค่ะใครมาลูกใครมาทำไมหนูเห่า เอออย่าทำหนู พี่ชายอย่าทำหนูนะเอาอีกแกเอาอีกแกอย่าทำน้อง ใบชา ว่ายังไงครับเออ อุ้ยทำไมอุ้ย เก่งค่ะเก่งค่ะหนูจะไปไหนคะ ดูพี่ฝิ่นนี่เรียบร้อยมาก ชาอย่าทำใบมอนใบชาลูกพอแล้วลูก เออใครมาคะเออใครมาคะ หนูจัดการเลยค่ะ เออจัดการให้แม่เลยค่ะใบหมอนอู้เก่งมากค่ะ อู้จัดการให้แม่ หนูเก่งมาก